พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
วิ่งให้เร็ว
ครับ
วิ่งครับ
วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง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  พอ เอา
creator ช่องใหญ่ หน้าตาเขาหล่อคนติดตามเป็นล้านอ้าย
เยี่ย ไปดูสกายวอล์กกัน
creator ช่องน้อย หุ่นพอก็ทอคนติดตาม
เอ๊ะ
สามารถยืดออกได้อีกนะ
1,400 ขี่รถ
เหรอครับ
ขาไอ้
เลาะบ้านคนข้างทาง
ช่อง
ไม่อันนี้นะครับ
ถามว่าไปใส่
ดูสกายวอล์ก
ค่อยเลยเอิ่นบอกเขาไป ว่า creator ใหญ่สิไปเฮ็ด คลิป
อ้า งามแท้
พายขากล้องรอบานสอกถ่ายงาน
สกายวอล์กตรงนี้
ไวหน่อยไวหน่อย
พอได้คอนเทนต์ชีวิตข่อยคือลำเค็น
เอ๊ะ
มาอยากมาเข็นแท้นอพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้ว อย่าแพ้งนิ้วลาย
โอ้ลมเย็นมากเลยพี่
กดไลค์ให้แน่ พอเป็นกำลังแรงใจให้สู้
สบาย
ทำไมกดวะเนี่ย
ต่อไปเด้อ creator
โอ้
เข้าเน็ตอ่ะนะดิ้นนิดนึง
ครับ
โอเค
ได้ยังครับ
นั่งได้ไหม
ได้ครับ อ๋อโคตรเย็น อี ปกติถ้าเกิดว่าลอยลมแบบนี้มันใช้เวลากี่นาทีถึงพื้นครับ นานไหม
อะไรนะ
นานไหมครับกว่าจะถึงพื้น
ประมาณ 3-4 นาที
อ่า
หน้าตาเขาหล่อคนติดตามเป็น
แต่ถ้าก่อลิฟต์ได้ถ้าลมดีๆก่อลิฟต์ได้อยู่ได้ทั้งวัน
ช่องน้อย
ประมาณกี่นาทีครับมากสุด
โอ้แล้วแต่ลมเลยถ้าลมดีอยู่ได้ทั้งวันเลย
แล้วแต่ลม โอ
อยู่ที่นักบิ้นอ่ะไหวหรือเปล่า
บ้านคนข้างทางถามว่าไปใส่
ไง
ชอบมากเลย โอ้บรรยากาศดีมาก
ถ่ายมุมล่างมุมอะไรเห็นโลกเห็นอะไร ครั้งแรก
ครับ
ของชื่ออะไรนะ
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์
แล้วเวลาลงนี่ลงไง
ลงเดี๋ยวช่วยพี่วิ่งหน่อย
ได้ครับ
ลงถ้าเกิด พี่บอกว่ามันจะลงแรงยกขาก็คือยกไปข้างหน้าสองข้างเลย
ได้ครับ
ลองยกดู ยกชิดกัน ชิดกันยกขึ้นไปข้างหน้าโอเค ถ้ายกคือยกแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าบอกวิ่งก็คือ วิ่งปกติ
แต่ขาผมจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เชื่อเถอะนะ
ให้ผมถามไปก่อนเพราะผมไม่เคยลงไงพี่ โอ้
เชี่ย
ครีเอเตอร์ช่องใหญ่ หน้าตาเขาหล่อคนติดตามเป็นล้านอ้าย creator ช่องน้อยหุ่นพอก็ทอคนติดตาม 1,400ขี่รถเลาะบ้านคนข้างทางถามว่าไปใส่
โอ้พี่ อ้ว อ้ว อ้ว
ค่อยเลย ไป ว่า creator ใหญ่สิไปเฮ็ด
อย่าเก่งดิไม่ได้เก่งพี่ผมสนุกนี่ผมสนุก
พายขากล้องรอบ้านสอกถ่ายงานพอได้คอนเทนต์ชีวิตค่อยคือลำเค็ญ มายากมาเข็นแค่น้อพี่น้อง เบิ่งคลิปจบแล้วอย่าเพียงนิ้วลายกดไลค์ให้แน่ พอเป็นกำลังแรงใจให้สู้ต่อไปเด้อ
อ้ว
creator
ดีครับ ดีครับ วิ่งนะเตรียมวิ่งนะ โอเค